มาครับคุณสันติสุขครับ
เนื่องจากรายการเราเนี่ยต้องดูได้ทุกเพศทุกวัย
ถูกต้อง
นะช่วงแรกพี่กนกก็คุยเรื่องสูงวัยถัดมาพี่
อ่าอ่า
ธีระคุยเรื่องระดับพ่อแม่ผู้ปกครอง
อ่า
นะผมก็ลดลงมาอีกระดับหนึ่ง
เรื่อง
ระดับ
เรื่องของวัยรุ่น
วัยรุ่นแล้ว
วัยรุ่น
ความรักวัยรุ่น
อื
นะ
ม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเรามีสถานะเป็นพ่อแม่หรือเป็นผู้ปกครองเป็นญาติผู้ใหญ่อะ
อ่า
แล้วเด็กวัยรุ่นวัยละอ่อนเลย
อืมอืม
จะไปมีแฟนเนี่ย
อืม
บางคนทำตัวไม่ถูกเหมือนกันนะ
อืม
สถานะเราเคยมีวัยรุ่นเราเคยมีแฟนมาก่อนเคยโตเคยมีความรัก เรารู้ว่าความรักเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่พอมาอยู่ในฐานะเป็นผู้ปกครอง เป็นพ่อเป็นแม่แล้วลูกวัยรุ่นเนี่ยจะมีแฟนครั้งแรกอะ
อืมอืม
เราจะต้องทำตัวยังไงใช่ไหมเพราะว่าอย่างแรกเลยผมมานั่งนึกสิ่งที่เราไม่ควรทำ นะถ้าเกิดลูกหลานวัยรุ่นเราจะมีแฟนนะ
อ่า
นะแม้ว่าเรารักและห่วงเขานะสิ่งที่ไม่ควรทำคืออะไร
คือ
นะ อย่างแรกเลยคือห้าม
อย่าห้าม
อย่าห้ามผมนั่งนึกดู
อ่าอย่าห้ามเขา
หนึ่งคุกคามชีวิตเขา
อืมอืม
แล้วสอง จะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ไว้ใจเขา ไม่ไว้ใจเขาจะมาควบคุมชีวิตเขาแล้วจะยิ่งเกิดปฏิกิริยาด้านลบนะผมว่านะ
อืม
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 แล้วมันจะทำให้เกิด กำแพงขึ้นมาทีเนี้ย
ใช่
นะ
แล้วจริงๆเด็กเขาเก่งนะ
นะ
เด็กเขาจะรู้เลยว่าเขาจะดูพ่อแม่เลยพ่อแม่พ่อนิสัยแบบนี้แม่นิสัยแบบนี้ถ้าเขามีแฟนเขาจะเปิดเผยเขาจะบอกหรือไม่บอก
อืม
อื
เออ
เขาจะรู้เลยว่าถ้าบอกพ่อกูห้ามแน่กูไม่
ม
อ่า
บอก
อืมอืมอืม
เนี่ย
หรือ
เขาจะรู้เลย
ถ้าพ่อกับแม่ต่างกัน
เออ
นะถ้าเกิดเขามองว่าแม่พร้อมรับฟังเขาจะบอกแม่
ใช่
แล้วก็จะ
อ่า
ใช่
บอกแม่ว่าห้ามบอกพ่อนะแม่
ใช่เด็กเขาจะรู้เลยเขาจะ
อ่า
เออ
ตัดสินมาก่อนเลย
แต่แม่ก็จะแอบมาบอกพ่ออยู่ดี
อืม อันนี้ก็ยังดียังดียังบอกสักคนหนึ่งก็ยังดี
เออ
เออเพราะฉะนั้นพ่อกับแม่เองบางทีต้องเล่นคนละบทนะ
เออ
อืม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 ใช่ใช่
นะบทคนหนึ่งก็เข้าใจอีกคนหนึ่งก็อัดเข้มงวดมีไว้หนวด
ใช่เออ
เออเออ
ใช่ไหม
เออ
อ่าแล้วเด็กจะได้ไว้ใจอย่างน้อยเรื่องใดจะคุยกับใครได้เรื่องใดคุยกับคนไม่ได้ไม่ใช่ทุกเรื่องคุยกับใครไม่ได้เลย
อืมอืม อันนี้แย่เลยนะ
โอ้อันนั้นแย่เลย
อันนี้แย่เลยใช่
ถ้าอันไหนที่ลูกมีอะไรก็ตามแต่แล้วบอกพ่อบอกแม่ไม่ได้อันนี้แย่
อืม
เออ
แย่แน่นอนบั้นปลายเนี่ยไม่ดีแน่
ครับนะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ลูกเนี่ยมักจะบอกแม่ได้
อ่าเออ
เรื่องเกี่ยวกับความรักนะ
อืม
เออ
แม่เนี่ยจะจะเป็นที่ไว้ใจลูกมากกว่า
อืมอืม
ส่วนพ่อเนี่ยรู้สึกหวงลูกอ่ะ
สำคัญคืออย่าห้ามนะ
อย่าห้าม
อย่าห้าม
ถ้าห้ามเมื่อไหร่เขาจะไม่มีวันที่จะมาคุยเรื่องนี้กับเราอีกเลย
จะถึงขนาดให้พามาที่บ้านไหม
นะอันนั้นต้องดู step ถัดไป อย่างแรกเนี่ยที่นักจิตวิทยาเขาแนะนำนะ
อย่าห้ามอย่าห้ามเออ
ให้คุยด้วยความเข้าใจและความรัก นะ ห้ามไม่ให้มีสุดท้ายเขาไม่เชื่อคุณอยู่ดี
อ่า
อื มอืม
ฟันธงเลยอ่ะ
อ่
อืม
เพราะทุกอย่างมันเป็นเรื่องของความรู้สึกแล้วตอนนั้นนะ
า
อืม
แล้วสอง ถ้าเป็นไปได้รู้จักกับแฟนลูกเหมือนที่ขนกแนะนำเลย
อืม
แต่จะถึง
อืม
อืม
ขั้นต้องมาที่บ้านหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
ไม่ควรทำให้เป็นเป็นทางการ เวลาคุย อย่าไปเริ่มต้นด้วยประเภทว่า นี่ขอคุยหน่อยอย่ามีคำนี้ออกมา
อืมอืม
อ๋อเหรอ
ขอคุยหน่อยเนี่ยมันเหมือนกับการออกหนังสือนัดประชุมเลยอะ
เออเออ
คำว่าขอคุยหน่อยเนี่ย
เออ คือสมมติ
เหมือนกับจะตรวจสอบเขา
ลูกลูกสาวพาแฟนมาที่บ้าน
เออ เออ
จับมือเด็กคนนั้น ขอคุยหน่อยดิ
เออ
เออหรือก่อนที่เขาจะมาเราละแคะระคายว่าลูกเรามีแฟนเนี่ย
เออ
นะอย่าไปเริ่มต้นด้วยการขอคุยหน่อย
เออ
นะคำว่าขอคุยหน่อยคือมันจะเป็นทางการแล้วลูกจะเริ่มตั้งกำแพงแล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ยตอบอย่างนั้นกำลังถูกตรวจสอบ
อ๋อ
มันเหมือนกรรมาธิการตรวจสอบอะขอคุยหน่อยมีหนังสือเชิญมาให้ตรวจสอบ
ใช่ใช่อย่าทำอย่างนั้นเลยฮะ
ให้คุยด้วยบรรยากาศที่ผ่อนคลาย
เออ
แล้วเราจะได้ข้อมูลแล้วก็จะเปิดอกคุยกับเรา
แล้วลูกของเราก็ต้องอยู่ด้วยนะ
ลูกเราอยู่ด้วยลูกเราด้วย
ใช่ไม่ใช่พอพอลูกพาแฟนไปปุ๊บหนูไปข้างนอกก่อนไปลูกไป
ไอ้ขอคุยหน่อยเนี่ยคุยกับลูกหรือคุยกับแฟน
คุยกับลูกคุยกับลูก
คุยกับลูก
คุยกับลูกเราก่อน
คุยใช่
เออคุยกับลูกแล้วก่อน
แล้วต้องอยู่ทั้งคู่
อยู่คู่
นะ
เออ
คือถ้าเราอยากจะได้ข้อมูลเรื่องพวกนี้เราต้องคุยอย่างไม่เป็นทางการก่อนเช่นนั่งดูทีวีด้วยกันนี่แหละเห็นละครเรื่องหนุ่มสาวเออเนี่ยที่เขาเขาเขามีแฟนสนุกดีนะนะแล้วก็ชวนคุยไปเรื่อยจนเขาเล่าให้เราฟังเอง
เออเออ
มันต้องเป็นแบบให้เขาเล่าเอง
เออต้องมีทริคอ่ะในการล้วงความลับอ่ะนะ
นะ แล้วทีนี้ถ้าเราอยากจะรู้จักแฟนลูกนะ ไม่ห้ามนะอย่าไปห้าม พยายามอยากจะรู้จักนะก็อาจจะ จัดกิจกรรมที่บ้านแล้วก็ให้ลูกเราชวนแฟนมาด้วยได้
อ่า
อ่า
แต่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆนัดเป็นทางการเลยนะ
อืมอืม
นัด เองวันนี้เวลานี้เองต้องพาแฟนเองมาเจอที่โต๊ะเดี๋ยวจะมีอากงอาม่านั่งล้อมวงอยู่ด้วยมันเป็นสัมภาษณ์งานนะรู้ไหม
เออเออเออ
อย่าไปทำอย่างนั้น มันต้องมีกิจกรรมเช่นเอ้ยทำบุญบ้านเอ้ยหรือว่างานวันเกิด
เออ
นะ
เออ
เออ
หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะ
เออ
อย่าให้มันเป็นทางการ
อืมอืมอืม
นะให้คุยให้ทำความรู้จักให้มันเป็นธรรมชาติ
อืม
แล้วเขาก็จะรู้สึกดีด้วยไอ้แฟนเพื่อนลูกเราก็จะดีด้วย
เออ
ลูกเราก็จะรู้สึกดีด้วย
อืมอืม
แล้วเขาจะเล่าให้เราฟังเองทุกอย่าง
อืม
นะอันนี้เรื่องจิตวิทยาทำกิจกรรมร่วมกันอย่าให้เป็นในเชิงสืบสวนสอบสวน
เออ
ไม่ใช่มานั่งโต๊ะปิดไฟหมดแล้วส่องไฟส่องหน้า
เออ
เหมือนสอบปากคำไม่ใช่แบบนั้น
เออเออ
นะแล้วก็ถัดมา สิ่งที่ช่วยได้ดีที่สุดคือเราอย่าไปมองว่าเราจะเข้าไปยุ่มย่ามในความสัมพันธ์ระหว่างลูกกับแฟนของลูก
อืม
แต่เราให้โฟกัสอยู่ที่ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับลูก
อืมอืม
ให้โฟกัสอยู่ตรงนี้
เออ
นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำคือเราควรเข้าใจ เขาแนะนำให้เราย้อนไปถึงวันวานยังหวานอยู่ของเรา
อืมอืม
อืม
แฟนฉันสมัยยุคโน้นน่ะ
อืม
อืม
ว่าตอนที่เรายังเป็นเด็ก แล้วตอนที่เรามีแฟน นะเป็นยังไง
อืม
ความต้องการของเราตอนนั้น เราต้องการให้พ่อแม่เขามายุ่มย่ามมากแค่ไหน
เออ
เราต้องการให้เขา support อะไร ถ้าเราเข้าใจตรงนี้เราก็จะเข้าใจความรู้สึกของลูก
เออ
ใช่ไหม
อืมอืม
บางทีเนี่ยเรามาเป็นพ่อแม่แล้วเราลืมไง
อืม
เรามีแต่ความห่วงไง
อืม
แต่ว่าเด็กเนี่ยเขาไม่ต้องการความห่วง เขาต้องการคน support
อืม
เออเออ
ใช่ไหม แต่อย่างอย่างอย่างถ้าเราคิดอย่างนี้ปุ๊บนะสมมติว่าลูกเราจะออกไปเที่ยวนะกับเพื่อนไปทำการบ้านกันอย่างเงี้ย นะถ้าเกิดเราสวมหมวกอย่างเดียวเราเป็นห่วงนะ เราก็จะโอ้สอบปากคำเลย นะว่าเดี๋ยวไปด้วยนะเดี๋ยวให้คนนี้ไปเฝ้านะหรือทำไมไม่มาทำที่บ้านเรานะต้องมาที่บ้านเราไปที่โน่นไม่ได้อย่างเงี้ย
อืมอืมอืม อืม
บางทีเขาต้องการไปห้องสมุดไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ถ้าเราคิดในมุมของลูก นะเราต้องการ support เราจะเอ้ามีตังค่าขนมไหมนะหรือว่าไปในที่ที่เราคิดว่ามันปลอดภัยแล้วก็แนะนำเขา
อืม
นะเอาไปร้านนี้สิร้านนี้ดีนะ
อืม
อืมอืม
นะแล้วเราค่อยไปสอบถามทีหลังก็ได้
เออเออ
ว่าเนี่ยเนี่ยลูกมาวันนั้นเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นให้นึกถึงวันวานยังหวานอยู่ของเรา
อืม
อ่าก็เอาไปประยุกต์ใช้
อืม
ครับ
นะแล้วอีกอันหนึ่ง ความรัก <coughs> สุดท้ายเนี่ย มันเหมือนกับ น้ำมันกับไฟอ่ะ
อืม
นะมัน spark ได้ไง
อืม
เรื่อง ความต้องการทางเพศมันจะตามมา
เออนี่แหละ
พอไปถึงวัยหนึ่ง
นี่แหละยิ่งถ้าเกิดลูกอยู่ในวัยมหาลัยอ่ะ
อันเนี้ย เออ
ใช่ไหมวัยรุ่นอ่ะ
หรือมัธยมปลายอ่ะพี่กนกทุกวันนี้
มัธยมปลาย
อืม
มัธยมปลายก็เริ่มแล้ว
พ่อแม่ควรจะยังไงไปถึงขีดขั้นไหน
เนี่ย พอถึงตรงนี้ปุ๊บนะหลายคนก็เป็นห่วงผมเองก็เป็นห่วงเหมือนกันนะ จะคิดยังไงจะทำยังไงจะคุยยังไงนะ มีคำแนะนำก็คือสุดท้ายยังไงก็ต้องคุยเรื่องเพศศึกษา กับลูก คุยเรื่องเพศสัมพันธ์กับลูก
อืม
แต่คุยแบบไม่เป็นทางการอย่างที่พูด
อืม
นะก็คือพูดคุยให้เขาได้เข้าใจว่าความรับผิดชอบ แล้วก็ผลที่มันอาจจะตามมามันมีความเสี่ยงอะไรอะคุยกันให้เขาเข้าใจ
อืมแม้ว่าพ่อแม่อยากจะห้าม
นะ เออ
แม้ว่าอยากจะห้าม
อืม
อย่าไปยอมเขานะอย่าไปอยู่ในที่ลับสองต่อสองนะ
อืม
อย่าไม่แต่งงานนะใช่ไหมฮะ
เออ อ่า
แต่ถึงขนาดจะแบบซื้อถุงยางให้เลยไหม เออจะถึงขนาดไหมโดยเฉพาะถ้าคนเป็นพ่อแม่มีลูกชายกับลูกสาวไม่เหมือนกันไง
เออ
อืม
เออ
ใช่ไหมลูกชายเราก็จะรู้สึกไม่ค่อยเป็นห่วงใช่ไหม
อืมอืม อืม
เออ
เออจะยังไง
ถ้าลูกชายเนี่ยเราอาจจะแนะนำนะให้พกถุงยาง ถ้าเป็นลูกชายนะ
อืมอืมอืมใช่
ต้องคุยเลยอ่ะ
อย่าไปทำให้เพื่อนท้องนะอย่าไปทำให้แฟนท้องนะลูก
ใช่ ถ้าท้องนะ
ต้องใช้ถุงยาง
ต้องใช้ถุงยาง
เองต้องดูแลเขานะเองต้องเลี้ยงเขาแล้วเองเรียนหนังสือไม่ได้เองต้องออกมาเองต้องทำงานหนักนะ
เออ ไม่ได้นะยังเรียนอยู่นะ
ไปเที่ยวไหนไปอะไรไม่ได้นะพอมีลูกน้อยนะเข้าใจหรือเปล่า
แล้วถ้าเกิดเป็นลูกสาวอ่ะ
เออ
เอ๊ะแล้วลูกสาวที่ลูกสาวที่จะยากกว่าลูกชาย
ใช่ใช่
เพราะว่าจะซื้อถุงยางให้ลูกสาวของอะไรอยู่นะ
ไม่ใช่
เออ
นะแล้วเขาแนะนำว่ายังไงเขาแนะนำว่าต้องคุยกับลูกให้กล้าปฏิเสธ ให้รู้จักนับถือตัวเอง
อ๋อ
แล้วก็กล้าที่จะปฏิเสธ
อืม อืม
นะ
แนะนำลูกสาวให้กล้าปฏิเสธ
ให้กล้าปฏิเสธ
แนะนำลูกชายว่า
ให้เกียรติผู้หญิง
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 ให้มีความรับผิดชอบ
ใช่
แล้วก็พกถุงยางถ้าลูกผู้หญิงเขายินยอมจริงๆถ้ามันอะไรจริงต้องใส่ถุงยาง
เออ
เออ
แต่ลูกสาวเนี่ยเราต้องแนะนำให้ลูกสาว มีความเคารพในร่างกายตัวเองแล้วก็พร้อมที่จะปฏิเสธ นะเคารพในตัวเองมากพอที่จะกล้าปฏิเสธผู้ชาย
อืมอืม อืม
เช่นผู้ชายมันอยากได้ไง เราก็ต้องกล้าปฏิเสธอย่างเช่นบอกว่า เรายังไม่พร้อมเรายังเด็กกันเกินไปเรายังไม่มีความรับผิดชอบพอเลยหาตังค์ตัวเองไม่ได้เลยใครจะมาดูแลแล้วพ่อแม่ที่บ้านรับไม่ได้กับการมีเพศสัมพันธ์ก่อนแต่งงาน
อืม
ต้องกล้าปฏิเสธไม่ใช่กลัวว่าเขาจะไม่รัก เราต้องตระหนักในความในคุณค่าของตัวเองพอที่จะปฏิเสธผู้ชายถ้ามันรักเรามันต้องรับฟังเราแบบนี้
อืม โดยเฉพาะถ้าเกิดลูกสาวไปเจอคนอย่างธีระโอ้โห
โอ้ยากเลย
ยาก
อย่าให้มีเหงื่อออกนะลูก
ไอ้นี่เล่ห์เหลี่ยมมันเยอะ
อย่าให้มีกลิ่นเหงื่อ พี่ก็ชอบกินเหงื่อ
มันจะมีประเภทที่บอกเออไม่หรอกไม่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกขอขอกอดหน่อยขอจูบหน่อย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปขอหอมหน่อยไอ้
เออ
จะเริ่มจากตรงนี้ก่อน
ไอ้ตรง จูบหน่อยหอมหน่อยนี่แหละคือทั้งคู่อ่ะบางทีบางทีฝ่ายชายอาจจะขอแค่นั้นจริงๆ
ใช่
เออ
แต่พอไปอยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ย
เออ
มันเลยเถิดไง
อืม
มันไหลไปใช่ไหม
มันไหลไปไง
อืม ๆ
เออเอาเอานี่
ไอเนี่ย อันนี้เรื่องละเอียดอ่อน
นอนนอนเล่นบนเตียงกันหน่อยได้ไหมนอนจับมือกันเฉยๆ
เออ
นอนจับมือกัน
อืมอืม
ใช่
นอนจับมือ
มือก็จับอยู่ตลอดอะ
นอนจับมือเฉยๆไม่มีอยู่จริงในโลกนี้
<laughs>
นอนจับมือเฉยๆไม่มีอยู่จริงในโลกนี้
มือนี่ไม่ปล่อยเลยนะ
มือไม่ปล่อยเลย
ลูกเอ้ย
อย่างอื่นเนี่ยเริ่มไปไหนแล้วไหนแล้วมือยังจับอยู่เลยไม่ผิดสัญญาเลยอ่ะ
นี่ นี่ต้องบอกลูกสาวเลยนะผมว่านะผมก็จะแนะนำลูกสาวนะไอ้ประเภทแบบนอนจับมือกันไม่มีอยู่จริง
ใช่ใช่
ไม่มีจริง
อืม
ไม่มีอยู่จริงเหมือนซานตาคลอสเนี่ยไม่มีจริง
อืม
บอกไปเลยเพราะมันเป็นไปไม่ได้มันต้องไหลไป
อืม อืม
เออ
ธรรมชาติของผู้ชายและธรรมชาติของมนุษย์เออ
เราเคยผ่านวันนั้นมาแล้ว เราก็ไม่อยากให้ลูกสาวเนี่ยเจอคนอย่างเรา
ใช่
นี่แหละปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละ
ระวังเลย ระวังสำคัญที่สุดก็คือเนี่ยดูเลย
กฎแห่งกรรม
ธีระกับสันติสุขเนี่ยอย่าได้เจอเลยลูกนี่ พฤติกรรมแบบนี้พยายามหลีกเลี่ยง
เออ ดูยังไง
อืม
ข่มขืนหรือว่าสมยอม
เออดูยังไงวันนี้แหละแยกแยะให้เห็นเลย
นะวิธีดูยังไง นะแล้ววิธีวางตัวแนวทางปฏิบัติเราควรทำอย่างไร
เออ
อ่าหนึ่ง นะแน่ๆก็อย่าไปข่มขืนผู้หญิง
เออ
อันนี้หลักการง่ายๆเลยถ้าผู้หญิงเขาไม่ยินยอมอย่าเด็ดขาด
ใช่ เออ
อืม
ประการที่หนึ่ง
ใช่
ประการที่สองถ้าผู้หญิงคนนั้นเมา ถึงขั้นไม่มีสตินะ
อืม
อันนี้บอกหนุ่มๆวัยกำดัดเลยนะ
อืม
อืม
ไปเที่ยวผับบาร์แล้วพากันกลับมานะ
อืมอืมอืม
ถ้าเขาเมาจนไม่มีสติอ่ะ
อืม
มาปุ๊บหลับเลยอย่างเงี้ย
อืม
เองอย่าไปทำอะไรเขาเด็ดขาดนะ
เออ
อันนั้นเอาคุกเอาขาเข้าไปในคุกแล้วครึ่งหนึ่งนะ
อันนั้นโดนแน่ใช่ไหม
โดนแน่พี่กนกพิธีละ
เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะผู้หญิงไม่มีสติ
ไม่มีสติแล้ว
ที่จะขัดขืนอะไรได้
เออ
เพราะฉะนั้นเข้าข้อกฎหมายเลยถ้าเขาจะเอาผิดอ่ะ
เออ
จะไปคิดว่านัวเนียกันมาในผับแล้วเพราะฉะนั้นไปหลับ
อืม
ในห้อง สมยอมแล้วแหละงั้นจัดเลยตอนหลับๆคุกไม่รู้ตัว
ต่อเนื่องเลย อืม
เออ
ถ้าเขาเอาเรื่องขึ้นมานะ
อืม
ๆเออ
อืม
ๆ
นะจำไว้พี่ธีระนะ
อืม เฮ้ยจำไว้นะ
จำไว้นะ
อันนี้ก็เอ่ย
เออ
อย่า
ชื่อบ่อยเหลือ
ใช่เดี๋ยว
หาว่าน้อง
เกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวได้เอาไปเล่าข่าวให้ฟัง
ไม่เตือนนะ
เดี๋ยวได้เอาไปเล่าข่าว
เอ่ยชื่อบ่อยเหลือเกิน
เออนะเพราะว่าอะไรครับคือ เราเนี่ย โดยเฉพาะหนุ่มๆวัยหนุ่มเนี่ยวัยสาวเนี่ย
อ่า
มักจะดูสื่อเยอะไง
อ่า
แล้วทุกวันนี้มันชอบมีสื่อที่ผลิตคอนเทนต์ที่ทำให้คนเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับเรื่องเพศสัมพันธ์
อ่า
ยกตัวอย่าง
อ่า
หนังโป๊เนี่ยมันจะชอบมีประเภทแบบลักหลับ
อืมอืม
อ่าอ่าอ่า
ใช่ไหมเป็นหนังโป๊แล้วก็มีฉากลักหลับลักหลับคือฝ่ายหญิงไม่มีสติ
อ่า
หลับหรือไม่ก็เมาแล้วฝ่ายชายก็ไปมีอะไรกับฝ่ายหญิง
อ่า
มันทำให้คน บางส่วนที่ไม่มีวุฒิภาวะคิดเลียนแบบ
อ่า
คิดว่าแบบนี้สนุกคิดว่าแบบนี้ได้อารมณ์คิดว่าแบบนี้ไม่เป็นไร
และคิดว่าแบบนี้พอพอไปเล้าโลมฝ่ายหญิงปุ๊บฝ่ายหญิงรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาก็จะคล้อยตามแล้ว
เลย เออในในหนังในหนังโป๊เป็นอย่างนั้นไง
เออ นี่นะ จะคล้อยตามทุกเรื่อง
เออ
เออ
ในหนังโป๊เป็นอย่างนั้น
ดูหนังมาก
เออ
ฝ่ายหญิงก็จะพอใจพึงพอใจอย่างเงี้ย
เออ
ดูหนังมากแล้วก็คิดว่าโลกความเป็นจริงมันเป็นแบบนั้น
เออ
จริงๆไม่ใช่นะ
อืม
การเป็นลักหลับเขาเนี่ยผิดเต็มๆนะ
เออเออ
อืม
แล้วฝ่ายหญิงเขาไม่ได้พึงพอใจก็ได้
อืม อืม
ต่อให้เขาตื่นมาแล้วเนี่ยแล้วเองกำลังจัดการเขาอยู่เนี่ย เองกำลังข่มขืนเขานั่นน่ะ
เกิดถ้าเมาแล้วลักหลับเนี่ยคือศาลตัดสินง่ายเลยใช่ไหม
โอ้โหง่ายเลย
ง่ายเลย
พิสูจน์ว่าผู้หญิงไม่มีสติ
อ่า
แล้วผู้ชายจัดการเนี่ยมึงคุกแน่นอน
อ่า
ถ้าผู้หญิงเอาเรื่องเอาราวแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเอาเรื่องเลยนะยุคนี้นะ
อืม
อืม
ไม่ใช่คิดว่าตัวเองกูหล่อเหลือเกินเว้ยนะกูจัดแล้วเนี่ยติดใจกูโอ้โหคิดอย่างเงี้ยอยู่ในคุกหลายๆ
อืม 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 อืม
อืม
จำไว้นะพี่ธีระ
จำไว้นะ
เอาอีกแล้ว
นะอันนี้นะ
นี่เอ่ยชื่ออีกแล้วนะ
เอาอีกแล้ว ไม่
แล้วสอง
ไม่ต้องเอ่ยชื่อ
อีกแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งฝ่ายหญิงปฏิเสธนะ <coughs> ฝ่ายหญิงปฏิเสธ
อ่า
แต่มันไปจำหนังมา หนังไทยบ้าง นะละครบ้างซีรีส์บ้างที่ พระเอกข่มขืนนางเอก
อ่า
ขืนใจนางเอกนึกออกไหม
อืม
เออเออ
อ่า
ตอนแรกฝ่ายหญิงก็ไม่ไม่ไม่
ดิ้นดิ้นดิ้น ดิ้นใช่ไหม
นะฝ่ายชายมันก็กดเลยนะเป็นพระเอกไงในหนังไง
เออ
เออ
แล้วก็ปั๊บแล้วก็กล้องก็แพนไปปั๊บ
เออ
แล้วก็ตื่นขึ้นมาก็นางเอกก็หลงรักพระเอกไอ้นั่นมันในหนัง
เออ
ความจริงมึงคุกอย่างเดียวอะไรแบบนั้นอ่ะ
บางทีก็บางทีก็มีประเภทที่ไปไปโค้ดมือผู้หญิงอ่ะ
ใช่ เออ
เออ
จากแบบตบตบตบแล้วก็
เอออ่อนลงเรื่อยๆอ่อนลงเรื่อย
เออ ใช่ไหม
ๆหนังอันนั้นมันหนัง
เออ หนัง
เออแล้วบางคนเนี่ยไปหลงเชื่อว่าจะเอาแบบนั้นนะคิดว่าตัวเองเป็นพระเอกไงในชีวิตจริงไง
เออเออ
คิดว่าตัวเองเป็นพระเอกแต่หารู้ไหมว่าผู้หญิงเขาบอกว่าไม่เนี่ยคือไม่จริงๆ
เออ
เขาไม่ได้บอกว่าไม่แปลว่าเอาแปลว่ายอมไม่ใช่ มึงไม่ได้หล่อขนาดนั้นมึงไม่ใช่พระเอกในหนัง มึงต้องหยุดถ้าเขาบอกไม่ ถูกไหม
เออ
อันเนี้ยต้องพยายามปลูกฝังทัศนคติที่ถูกต้อง
เออ
อืมอืม
โดยเฉพาะหนุ่มๆวัยรุ่นน่ะ
อืม
บางทีไปหลงคิดไงว่ามันจะเหมือนในหนังเฮ้ยเดี๋ยวกู
อืม
ซอกไซไปหน่อยเดี๋ยวอ่อนละทวย
พอถึงจุดหนึ่งใช่ไหม
พอถึงจุดหนึ่งอ่อนละทวยได้แน่นะแต่ที่ใดได้นั่นน่ะเข้าข่ายข่มขืน
ได้แน่ เออ เออ
ใช้กำลัง ข่มขืนกระทำชำเราทำให้ฝ่ายหญิงไม่มีเรี่ยวแรงที่จะขัดขืนหรือไม่สามารถขัดขืนได้
ใช่ใช่ คือเขาเขาขัดขืนจนเขาไม่มีเรี่ยวแรง
คุกอย่างเดียวเลย เออ
ไอ้นี่ก็ไปคิดว่านี่แหละ
เออๆนี่แหละ ยอมแล้ว
ยอมแล้วอ่อนละทวยแล้วจริงๆแล้ว
ยอมแล้ว
เออ
กูขัดขืนจนกูหมดแรงแล้ว
อ่า
ใช่
เนี่ย
อ่านี่อันนี้อันนี้สองอันเลยหลักๆที่เกิดเหตุข่มขืนขึ้นมาเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เขาดูเวลาที่ข่มขืนหรือสมยอม
อืม
อืม ๆ
แล้วทีนี้อย่างอื่นเนี่ยเป็นพยานแวดล้อมเช่นก่อนจะมาถึงในห้องเนี่ย
อืม
ไปเที่ยวในผับกันแล้วมีพยานแวดล้อมได้ยินสองคนที่คุยกันเหมือนกับคู่บ่าวสาวเหมือนพร้อมจะมีเพศสัมพันธ์เอออะไรก็มาเป็นพยานแวดล้อมได้
อืม
อืม
แต่ถึงกระนั้นก็ตามไม่ใช่ว่าคุณจะมีอะไรก็ได้ถ้าเขายินยอมกลับบ้านกับคุณ
เออเออ
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นนี่คือหลักในการดูว่าข่มขืนหรือสมยอม
อืม
แล้วทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆไม่ใช่เรื่องไกลตัวเพราะว่าบางกรณีเนี่ย ผู้หญิงเนี่ยก็เอามาแบล็กเมย์
อืมก็มีใช่ไหม
ก็มีไม่ได้ข่มขืน สมยอมแต่อาจจะผิดใจอะไรทีหลังหรือต้องการประโยชน์อะไรบางอย่างก็ใช้เอามาแบล็กเมย์ฝ่ายชายได้
อืม
อืม ๆ
เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ควรจะรู้ไว้สำหรับหนุ่มสาวแต่ดีที่สุดเลยก็คือ
อืม
อย่าพาตัวเองเข้าไปสู่สถานการณ์นั้น
เออ
อันนี้ดีสุดเลย
เออ
นะเช่นถ้าเกิดว่าฝ่ายชายนะถ้าเขาไม่ยอมเองก็อย่าไปทำ
อืม
หรือถ้าฝ่ายหญิงนะถ้าไม่ยินยอมไม่อยากจะมีกับอะไรคนนี้ตั้งแต่แรกนะ ก็อย่าพาเขาเข้าไปในสถานการณ์สองต่อสองไปอยู่ในห้อง
อย่าเปิดโอกาส
ดึกดึกดื่นดื่นสองคนอย่างเงี้ย
อืม อืม
นะมันสุ่มเสี่ยงมันหมิ่นเหม่
อืม ๆ ๆ
คือส่วนใหญ่ฝ่ายชายก็จะขอไปส่งแหละ
อืม อื
เออ
ใช่ไหมขอไปส่งก็จะให้เราเมา
ม
ฮะ
อืม
เต็มที่แล้วขอไปส่งพอขอไปส่งปุ๊บบางทีก็ถ้าเกิดอยู่คอนโด ขอขอขึ้นไปส่งถึงห้อง
ไปดูแมวไปดู Netflix
ขอดื่มชากาแฟอะไรอย่างเงี้ย
ปวดฉี่ ปวดฉี่
เออปวดฉี่
เฮ้ยเคยใช้อ่ะ
เออ
<laughs> ไม่ ดูในหนังไง ในหนัง
นี่ ชัดมากนะตัวอย่าง
อ๋อ
ใช่ไหมคือยังไงฝ่ายชายเนี่ยมันขอเข้าไปอยู่ในห้องอ่ะ
<laughs> เออ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
มันไม่ส่งมันไม่ส่งหน้าคอนโดอ่ะมันไม่ส่งหน้า
เออ
หน้าห้องอ่ะ
เออ
อ่า
มันไม่ส่งหน้าบ้าน
อืม
อ่า
มันต้องเข้าไปข้างใน
มันถึงจะจัดได้
เออ
เออต้องไปข้างใน
เออถ้าเกิดไปส่งคอนโดคอนโดมีรปภเนี่ยนะถ้าคุณหวังดีเป็นสุภาพบุรุษคุณก็ส่งต่อพี่รปภ
เออปลอดภัยแล้วนี่
ใช่ไหมเออ เออโอ้น้องเขาเมามากพี่พี่รปภช่วยหน่อยพาเขาไปอยู่ห้อง
เออ
อืมอืม
ไหนอะไรก็ว่าไปใช่ไหม
ดีไม่ดีมันดูเฮ้ยรปภอยู่ป่าวะไม่อยู่เฮ้ยน้องมามามา
<laughs> หา หาจังหวะตอนรปภ.
หาจังหวะตลอดอยู่ด้วย
ไม่อยู่ <laughs>
ไอ้พวกแบบนี้นะนะแล้วที่สำคัญที่ต้องรู้เรื่องนี้เพราะว่าอะไรฮะ ใครก็ตกเป็นเหยื่อได้นะ
เออ
อืม
ถ้าพาตัวเองไปจุดสถานการณ์จุดนั้นนะ
อืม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 
บางทีเนี่ยเราไม่ได้มีเจตนาเราไม่คิดหรอกว่าจะทำกับเราแต่ผู้ชายบางทีมันหื่นไง
อืม อืม
ยิ่งเมายิ่งนิดๆนะโอ้โหหน้ามืด
อืม
ยิ่งเห็นฝ่ายหญิงยิ่งสัมผัสร่างกายกันมาก่อนพอไปถึงจุดนั้นแล้ว หน้ามืดเอาวะ คราวนี้เลยเถิด นะ
อืม
อืม
แล้วเหตุเกิดขึ้นแล้วทีนี้กลายเป็นคดีกลายเป็นคดีกลายเป็นความเสียหายทั้งสองฝ่าย นะ
อืม
แล้วทุกวันนี้นะกฎหมายเนี่ยรุนแรงนะ คดีข่มขืนเนี่ยเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา มีการเพิ่มโทษคดีข่มขืนโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิตนะครับ
โอ้โห
ประหารชีวิต
ประหารชีวิตเลยโทษสูงสุด
เหรอ
แสดงว่าฝ่ายหญิงตายเนี่ย
นะ ถ้าเกิดว่ากระทำการแบบรุนแรงนะกระทำการอุกฉกรรจ์โหดร้ายอ่ะ
เออ หรือไม่ทำหรือไม่งั้นทำกับทายาท
เออ
ทำกับคนในครอบครัว
อืม
ฮะ
อืม
หรือว่าทำบ่อยๆใช่
อ่า
อืม
ไหม
หรือถ้าถ่ายคลิปเอาไปเก็บด้วยเอาไว้เป็นแบล็กเมย์เอาไว้
อืม
มีโทษด้วย
อา
เออ
นะเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ควรจะรับรู้ไว้เพื่อป้องกัน
อืม
นะส่วนกรณีที่เป็นข่าวอยู่ก็ว่ากันตามพยานหลักฐาน
อืม
นะอันนี้เนี่ยสำหรับคนที่มี อายุเยอะหน่อยไม่ว่าหญิงหรือชาย เป็นประโยชน์ที่จะรู้ไว้
อืม
แล้วก็โดยเฉพาะวัยรุ่นด้วยเพราะวัยรุ่นเนี่ยเวลาไปเที่ยวเนี่ยมันมักจะเลยเถิดได้ง่าย
อืม
อืม
นะแล้วดีไม่ดีเนี่ยเลยเถิดไปแล้วเนี่ยเกิดคดีมาไม่รู้ตัวเนี่ยเสียอนาคตด้วย
ใช่
อืม ๆ
นะ
ที่สำคัญคืออย่าไปมองว่าผู้ชายเนี่ยอย่าไปมองว่าผู้หญิงที่อยู่ในผับบาร์เนี่ยเป็นผู้หญิงที่เขาพร้อม
อ
เอ
เอ
า
อง่าย
อ
เขาก็มาเที่ยวของเขา
เออ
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 คนที่เขาไม่ได้หวังจะไปจบแบบนั้นก็มีเยอะแยะส่วนใหญ่
ฮะ
อืม ๆ
อย่าไปคิดเข้าข้างตัวเองยามที่เรา
เออ
อืม
หน้ามืดไงใช่ไหมเดี๋ยวละ
อืม ๆ
เออเออหรือถ้าจุดนั้นจริงๆก็คุยกันตรงๆให้รู้เรื่องก่อน
เออ
เออ
แล้วเข้าไปข้างในก็ save ตัวเองซะหน่อย
เออ
นะอันนี้แนะนำวัยฉกรรจ์นะ
ยิ่งเรามีชื่อเสียงเนี่ยบางทีแบบใช่ไหม
นะ เออไปเนี่ย ขอถ่ายคลิปไว้ด้วยได้ไหม
<laughs>
<laughs> เลยผู้หญิงก็ทำอย่างเดียวเลยอย่างเงี้ยพี่ธีระรอด
เออ บางทีผู้หญิงก็จะทำลายเรานะ
โอกาสรอดสูง
เหรอครับ
เออ
โอ้โฮ <chuckles>
จริงๆระวังไว้
ทำไมตอนนี้มันเอ่ยชื่อผมบ่อย
อันนี้ไม่ได้คุยแบบเพื่อให้มันสนุกสนานนะ
เออ
อันนี้มันคือเรื่องชีวิตเลยนะ
เออ
เตือนคุณดู <laughs>
โอเคไหม
โอเค
โอเคนะก็ฝากไว้นะครับค่ำคืนนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ